ตั้งหมูกระตาครับผมเห็นเบอร์บีติดอยู่ตรงเสาไฟฟ้าครับ
หมูกระทะที่ไหนครับ
หมูกระทะที่โคราชนะครับ
อ๋อไม่ขายครับวันนี้ปิดครับพี่บอยครับพี่
ได้มึงแอบด่ากู
อะไร
มึงไม่รู้อ่ะ
ใครด่าพี่ผมไม่ได้ด่าน่ะ
ล้อหลอกอีกแล้วมึง
ตีไอ้ตีกิ้งก่าครับมันอยู่แถวนครศรีอ่ะมันอยู่กรุงเทพอ่ะบ้านอยู่นครศรีอ่ะ
โอ้ มึงฟังกูนะกูอ่ะไม่ว่ามึงหรือว่าใครอ่ะกูได้หมดเลยนะกูพูดตรงๆนะตากูเอาได้หมดเลย
มึงฟังกูนะพี่ตีไม่ได้ซวยธรรมดานะโคตรซวย โอ้โห หาวัยรุ่นเมืองแฟมเนี่ยเว้ย
โอ้ my god เดดโดลีโอผมบอกเลยว่าเธอ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
ใช่พี่ตะไหมครับ
ใช่ครับอยู่เมืองอะไรครับ
อยู่แฟมครับ FC นะครับพี่ชาย
ครับน้องครับครับครับ
รักพี่ชายนะ
ครับ
ครับพี่แหม่ม
แม่พ่อมึงในเด็กเคียเหมือนกูรักมึงอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
LV นี่ จริงยังครับ
อะไรนะครับ
LV นี่เจ๊งยังครับ
อะไรนะครับ
เซิร์ฟหลุยนี่เจ๊งยังครับ
ยังครับ
คนเล่น30 กว่าคนเหรอ ได้ข่าว
อ่าใช่ครับแล้วทำไมมันหนักหัวพ่อมึงไหมล่ะครับ
เมื่อไหร่มันจะรันครับรอนานแล้วเนี่ย
ถามแม่มึงดูอ่ะ
อีแม่มเหรอครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับเฮ้ยหลุย
อันนี้ใครครับเนี่ย
มึงแล้วมึงโทรหาใครล่ะ
ไอ้เหี้ยโทรหามึงอ่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบแม่งเลย
มาว่ะกูอยากโดนตอนนี้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแหมมึงอยู่ไหนฮะ
กูอยู่โคราชเป็นที่อะไร
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยโคตรป่ะ
กู อะไรมึงจะสื่ออะไรเนี่ยเหมือนกูกลัวมึงเนาะ
เอาแล้วกูกลัวไหมล่ะไอ้เหี้ยอ้วน
แล้วกูกลัวมึงไหมล่ะ
เอาแล้วกูก็ไม่ได้กลัวมึงแล้วมึงจะเอายังไงล่ะ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย ฮัลโหลครับ
โลกับบีบ้าว
อะไรนะครับ
โลกับบีบ้าวตั้งหมูกระตาครับ
อะไรนะครับ
ตั้งหมูกระตาครับ
ฝากตังไว้ที่ใครครับอะไรครับ
ตั้งหมูกระตาครับผมเห็นเบอร์บีติดอยู่ตรงเสาไฟฟ้าครับ
หมูกระทะที่ไหนครับ
หมูกระทะที่โคราชนะครับ
อ๋อไม่ขายครับวันนี้ปิดครับ
แล้วขายน้ำปลาร้าไหมครับ
ไม่ขายครับหมดแล้วครับ
โอเคครับพี่เบา
ครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับไอ้
ไอ้ไหนครับ
อันนี้แม่นไอ้มารีอยู่ครับไอ้
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ข่อย FC ไอ้นะครับไอ้
ขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ
เอาไอ้
นี่คนดีๆก็มี
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมอะไรครับ
นัดจบครับ พร้อมไหมครับ
ที่ไหนครับ
ได้หมดครับ
ที่ไหนล่ะครับ
พกเพชรไหมครับ
มาว่ะครับมาเลยครับมาเลยครับ
อ่ะก็มาดิ
มาว่ะ
มันก็มาวะ
ฮัลโหลครับ
ครับโทรหาใครครับ
ครับขอหานั่นเองครับ พอดีผมมีเรื่องเล่าอยากเล่าให้ฟังครับ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องอกหักอะครับ ผมพอดีผมเพิ่งเลิกกับแฟนนะครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแจ็คครับ
ครับครับน้องแจ็คว่าไงครับ
ครับ พอดีว่าผม คบกับแฟนคนนี้มานานประมาณสัก7 เดือนแล้วครับ
ครับ
แล้วทีนี้ว่า เพิ่งไปสังเกตว่า แฟนของผมเนี่ยไป เหมือนไปคุยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ใช่ครับ
อ๋อครับแล้วยังไงต่อครับ
แล้วทีนี้ผมก็ เหมือนมีเพื่อนผมมาพูดกับผมให้ฟังว่า อ่า อะไรเดียว ว่า มีคนไปคบกันอะไรเงี้ยใช่ครับใช่
แล้วเราทำยังไงอ่ะทีนี้
ก็ต้องรอดูอะครับ ใช่ต้องรอดู เพราะตอนนี้ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ
ครับ
ตรงนี้พี่มีคำอะไรแนะนำอะไรไหมครับถ้าเจอในสถานการณ์แบบนี้
ก็หาเมียใหม่รอเขาเหมือนกันครับหาเมียใหม่รอกัน รอครับเหมือนที่เขาทำ
อืม อ๋อครับผมครับ
ครับสู้ๆครับน้องสู้ๆครับเดี๋ยวก็หาเมียใหม่ได้ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
อันนี้ใช่พี่เด่นไหมครับ
เด่นไหนครับ
เด่นโคราชครับ
ไม่ใช่ครับผิดคนหรือเปล่าครับ
น่าใช่ครับเบิร์นครับพี่
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่เด่นพ่อมึงอะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
โทรหาใครครับ
ครับ ครับคุณอิทธิเดชรามานิใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมโทรจากบริษัทดาชิมิลครับผม
อะไรนะครับพี่
บริษัทดาชิมิลครับผม
อ๋อไม่ได้รับครับ ครับจิบินเนาะ โหลครับ
เหรอครับ
โทรหาใครครับ
โทรหาอันนี้พี่มาลีมาครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ FC ครับพี่
มันไม่มีแบบไอ้พวกนัดต่อยเหรอวะหลุยฮัลโหลครับ
ไอ้
มีพวกนัดต่อยแบบวะ
โหลครับ
ครับ
โหล
โหล
ฮัลโหลไอ้ตา
มึงใครนี่
กูบอยนครศรี
บอยไหนมึง
ไม่ได้ยินเสียงได้หลายวันแล้วนะ นะอาตานะ
บอยไหนครับพี่อ๋อพี่บอยเหรอ
กูบอยนครศรีอ่ะจำไม่ได้อ่ะ
อ๋อสวัสดีสวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับพี่
เฮ้ยช่วงนี้ทำตัวเด่นๆนี่ ใช่ปะ
เล่นยังไงครับพี่
ทำตัวเด่นๆแบบเมื่อกี้ยังฟังอยู่แบบหาเรื่องชกต่อยใช่ปะ เนี่ยมาแล้วเนี่ย โทรติด
โอ้ ไม่ใช่ ผมไม่มีอะไรกับพี่บอยผมมีกับคนอื่นที่ไม่ใช่พี่บอย
ไม่กูอยากมีกับมึงไงตามึงเข้าใจปะ
ผมถ้าเดียวเดียวอะผมได้แต่ว่าถ้าไม่หมามู่อะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว กูไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูชอบหมาหมู่อ่ะได้ปะ
มันไม่ใช่ลูกผู้ชายดิอย่างนั้นอะ
เอ้ยแล้วทำไมกูต้องแคร์ลูกผู้ชายมันกินไม่ได้ไงมีแต่ตายไงลูกผู้ชายอ่ะ
อ้าว ผมแต่ผมไม่ได้ว่าพี่ผมหมายถึงคนอื่นครับพี่ชาย
ทำไมหรอ ไม่แบบไม่กูไม่ใช่ลูกผู้ชายอยู่แล้วไง มีแต่ยิงกับยิงอ่ะก็แค่นั้นไง
ยิงพ่อมึงดิ
ถ้าลูกผู้ชายก็ตายดิ
เฮ้ย
ฮัลโหล
ครับพี่บอยครับพี่
ได้มึงแอบด่ากู
<laughs> อะไร
มึงไม่รู้อ่ะ
ใครด่าพี่ผมไม่ได้ด่าน่ะ
ล้อหลอกอีกแล้วมึงไอ้ตามึงล้อหลอกมึงล้อหลอกเก่งอ่ะไอ้เหี้ย มึงรู้ตัวบ้างปะฮะไอ้หน้าเหี้ยนะ
ล้อลอกอะไรผมล้อลอกอะไรพี่
เดี๋ยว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 วันนี้กูให้ไอ้ซันโทรหามึงหน่อย
ผมไม่ได้ล้อหลอกพี่นะ
ไม่ตามันมึงล้อหลอกหลายครั้งแบบมึงทำเหมือนกับแบบ กูโง่อะไอ้หน้าเหี้ย
ผมไม่ทำอะไรพี่บอยเนี่ยอะ
มึงเข้าใจปะ มึงรู้ปะกูเล่นเมืองหลุยอะแบบ คนแม่งโคตรน้อยเลยแล้วกูแบบหงุดหงิดอะเข้าใจปะกูอยากไปหามึงจัดเลยอะตอนนี้กูบอกไว้
เอาอันนั้นไม่เกี่ยวกับผมนะอันนั้นน้องผมมันเป็นคนเปิด
เกี่ยวนะพูดกูไอ้พูดเรื่องหงุดหงิดตาเอ้ย
เนี่ยคนดูก็ด่าไอ้เฮียบอยกูอยู่แถวกับมึงเนี่ยมึงเอากับกูไหมคนที่ชื่อ อะไรอะ RYRYDEN นะครับ
เจอมึงบอกนะมึงบอกนะมึงฟังนะ
ได้ครับพี่
เจอหัวถนนในตัวเมืองนครศรีธรรมราชเจอกับกูได้ทุกตัว
เออมึงเอากับพี่บอยกูไหม
กูไม่ กูบอกไว้มาเลยหน้าเหี้ยทั้งหลาย
เออ เออผมไม่เกี่ยวนะ
รวมมึงด้วยมึงด้วยตา
ผมไม่มีอะไรกับพี่บอยอยู่แล้ว
ไม่ กูนับมึงรวมหมดอ่ะกูบอกไว้รวมหมดอ่ะกับมึงอ่ะกูบอกไว้
ฮะ
กูไม่สน
แล้วผมไปทำอะไรพี่ก่อนอ่ะผมถามก่อน
มึงล้อหลอกกูหลายครั้งแล้วตา
ล้อหลอกอะไรพี่ผมล้อเล่น
โอ้น่ายังติดตลกอ่ะล้อเล่น
โอ้
พ่อมึงอ่ะ
อ่ะผมไปทำอะไรพี่บอยเนี่ยผมยังไม่ได้ทำอะไรพี่บอยเลย
ไอ้เหี้ย คิดล้อเล่น
แล้วเอาสรุปว่าผมผิดว่างั้น
ไม่มีใครผิดตาคนเราอ่ะเดี๋ยวคนตายอ่ะเดี๋ยวมันก็ไม่ผิดอยู่แล้วมันก็เป็นคนบริสุทธิ์เลยมันเข้าใจปะ
เอางี้
ได้ยินปะ
เอางี้ต่อยกับเพื่อนผมไหมอีกคนหนึ่งชื่อตี
เอาอีก ตีไหนอะ
ตีไอ้ตีกิ้งก่าครับมันอยู่แถวนครศรีอะมันอยู่กรุงเทพอะบ้านอยู่นครศรีอะ
โอ้ มึงฟังกูนะกูอะไม่ว่ามึงหรือว่าใครอะกูได้หมดเลยนะกูพูดตรงๆนะตากูเอาได้หมดเลยกูบอกตรง
อ่ะ ชื่อเฟสเอาชื่อเฟสไหมครับหรือว่าเอาชื่อนี้เขาไหมเขาบอกเขาออกตัวให้ผม
ได้หมดได้หมดเลยตาออกตัวให้มึงมึงต้องมาด้วยนะต้องออกตัวกูอยากเจอมึงด้วย
คน คนชื่อตีอะครับ
กูได้หมดเลยกูบอกให้มึงพามันมากับมึงมากับกูอะได้หมดกูบอกให้กูเอาได้หมดเลยขอให้มึงมาด้วยกูขอแค่มึงมาเนี่ย
ครับ คนชื่อตีเขาบอกว่าได้หมดเหมือนกัน
กูบอกไว้ นี่หาตีนะเห็นไหมในแชทโอ้ตาเอ้ยตามึงแบบสุดๆอ่ะ
อาตีใช่ครับใช่ครับ
สุดๆเลยอ่ะมึงอ่ะสุดๆเลยมึงรู้ตัวบ้างปะ
สุดยังไงครับสุดยังไงพี่เอากับผมไหมผมเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย
มาได้กูเอาแน่หน้าเหี้ยมึงทำไมอ่ะ
อะไรผมบอกว่าผมไม่อยากทำพี่
ได้ไอ้เหี้ยรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวกูโทรหาลูกน้องกูแป๊บแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูกูบอกให้มึงเจอกู
ผมไม่อยากทำพี่ ผมยังวาง
ไหวไหวไหวพี่เอาเลยไหวไหว
มันเอากูจริงนะนี่ มันเอากูจริงนะนี่ ฮัลโหลครับ
มึงนักเลงเหรอ ฮะ
นักเลงอะไรครับ
ไม่กูเห็นมึงล้อหลอกจัดเลยมึงท้าเขาไปทั่วเลยอะ
มึงเอาไหมล่ะแล้วมึงเอาด้วยคนไหมล่ะ
ไหนไหนมึงแลบลิ้นไหน
แลบลิ้นพ่อมึงอะ
คุยแหละ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่
ครับ
โทรจากฟาร์มนะครับพี่
อะไรวะ ไม่ก็พี่ตีเขารับแทนให้ผมได้ไง เขาพิมพ์มาว่าไอ้บอยไหนกูอยากเจอให้กูออกตัวแทนป้าพี่ตีบอก ไม่ใช่ผมนะพี่ตีอะพี่ตีก็คือตีไอ้โกลเด้นเจตอะ ผมไม่เกี่ยวผมไม่อยากมีเรื่องกับพี่บอยอยู่แล้วแต่พี่ตีเขาออกตัวให้ไง ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
อยากโดนแบบ <laughs> ส้นตีนนะครับ
ไป
อยู่ปากช่องครับ
หาไปก็ไปโดนกับพ่อมึงเหรอ
กับแม่มึงไงอีแมม
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
โทรมาจากบริษัทดัตมิลครับ
ไม่รับครับ ไหนไอ้บอยวะกูบอกแล้วพี่ตีเขาออกตัวให้กู ไอ้พัด พัด ไอ้บอยรุ่นใหญ่เจอพี่ตีกูหน่อยเดี๋ยว ฮัลโหล
โหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่
ว่าไงครับ
ผมมีเรื่องผีอะพี่ผมอยากเล่าให้พี่ฟังอะ
ไม่ฟังครับเรื่องจังไรครับ ฮัลโหลครับ
โหลแมม
ไปเอาเรื่องให้พี่ตีซวยเอ้า
ครับยังอยากเช่าบ้านแถวเขาใหญ่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ยังอยากเช่าบ้านแถวเขาใหญ่ไหมครับ
อยากครับอยากครับ
เออพอดีมันเป็นบ้านแบบพวกนักธุรกิจพันล้านนะครับที่จะเช่าอะครับ พี่มีตังค์ไหมครับ
ครับ ไม่มีครับ
ปกติมันวันละแสนครับพี่แต่ว่า
น้อง พี่ไม่ได้เด็กโง่นะนี่น้องรวยเนี่ยน้องมีเนี่ยบ้านเขาใหญ่น่ะ
พ่อผมบอกว่า อ๋อจริงๆพ่อผมเป็นนักธุรกิจครับที่จริงมันวันละแสนกว่าครับพี่ แต่ว่าถ้าพี่มาอยู่พ่อผมลดให้เหลือวันละ20,000ครับ
เอางี้ไปคุยกับพ่อมึงนะ
พ่อ
ไอ้ที่นี่เหมือนกูโง่อะ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่
ไอ้บอยไอ้บอยนครศรีตังหมดเว้ย
ครับพี่
ตังโทรศัพท์มันหมด
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
มึงใส่เสื้อตัวนี้มากี่วันแล้ว
เพิ่งใส่ครับ
มึงเอาดี
เพิ่งใส่ครับเป็นอะไร
ๆมึงอาบน้ำหรือยัง
กูจะอาบไม่อาบเรื่องของกู
อ่าได้ไอ้ตุ่น
โหล
โหลไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยลูกกะหรี่เหี้ยไม่ได้เก่งเหี้ยเลยไอ้ควาย
ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
อันนี้ติดต่อจากโรงพยาบาลมหิดลครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
เข้าเมืองอยู่ครับเข้าแล้ว
เมียกูเหรอ
อะไรนะ
มึงดู TikTok เมียกูแล้วมึงบอกว่ามึงจะเอาเมียกูไปทำเมียมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมกูเห็นมึงดูอยู่วันนั้นน่ะ
อะไร
มึงใช่ไหมมึงบอกว่าถ้ามึงได้เมียกูเป็นเมียมึงจะทั้งวันทั้งคืนใช่ไหมมึงใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไอ้มาดีสวยมากมึงอะไรกูเห็นอยู่วันนั้นมึงไงมึงอยู่หลังโคตรพึกใช่ไหม มึงอยู่โรงพยาบาล
ไม่ครับ ไม่ใช่ครับพี่คือ
มึงอย่าปากตอแหล กูเห็นอยู่กูมีคลิป
ตอนไหนครับพี่
มึงอยู่ไหน
ตอนไหนครับ
มึงอยู่โคราชใช่ไหมมึงอยู่โคราชใช่ไหม มึงอยู่โคกเพชรใช่ไหม
ไม่ใช่ครับตอนนี้กำลังไปพัทยาครับ
เดี๋ยวขอเข้าไปคุยหน่อยนะ มึงจะรอบเมียกูใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันไอ้ตาลูกอีแมมอีแมม
อะไรวะกูไปล่อเมียเขาตอนไหน
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
อันนี้ใช่พี่มาลีไหมครับ
ใช่ครับ
ขอสายเยี่ยตุ่นหน่อยครับ
ตุนพ่อมึงอ่ะ
ขอโทษครับพี่ ขอสายเยี่ยตุ่นหน่อยครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับว่าไงครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่มาเลย
ครับว่าไงครับ
ครับพี่ FC นะครับพี่สู้ๆนะครับ
โหลครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
พี่มาลี
ว่าไงครับ
ผมแดกน้ำปลาร้าแม่พี่อ่ะแล้วผมท้องเสียเข้าโรงพยาบาลอ่ะทำไงอ่ะ
ทำใจครับอยากแดกเอง
เว้ยไอ้เหี้ยอีเล่
ฮัลโหลครับ
เอาพี่ตาข้างหลังมีอะไรอ่ะพี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่มาลี
มีแต่นักเลงขี้ซุยอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
ไม่ใช่พี่ตะ
เอาง่ายๆพี่ตีสวย
ตีคุยอะไร
กูบอกเลยนะพี่ตีซวยนะเจไอบอยนครศรีแทนกูอะ มึงฟังกูนะพี่ตีไม่ได้ซวยธรรมดานะโคตรซวย พี่ไปด่าพี่บอยเองด้วยพี่ตีอะผมบอกเลยว่าพี่บอยเขารุ่นใหญ่ แต่พี่ตีเขาออกตัวแทนให้ไง เฮ้ยอันนี้รถเบิกรถผิดคันไอ้เหี้ยไปเบิกรถนี่ เก็บไงวะ เฮ้ยกูไปเก็บยังไงเนี่ย